อ้ยยหรอ <laughs> อ๋อยยหรอ
โอ้ต้องไปซื้อชุดให้เด็กผู้หญิงเหรอเนี่ยโอ้ยน่าอายชะมัดเลยถ้ามันมีลดราคาก็ดีอะสิโธ่หุ่นยนต์สาวใช้ที่สวยน่ารักชอบโอ้โอ้โอ้
อ้อยยหรอ
อะไรเนี่ย อะไรในแผ่นดินไหวเหรอเนี่ยโอ้ยเกิดอะไรขึ้นเหรอเนี่ย
คุณชนเมฆเป็นรูโหว่เลย
อากาศดีจังเลยนะ
เมื่อกี้นี่มันอะไรกันน่ะ ตกใจจะฉี่ราดออกมาเลยนะเนี่ยแหม
หวัดดี ทาโร่คิดยังไงวันนี้ถึงได้โดดซ้อมเบสบอลล่ะ
อย่าพูดมากนะถ้าอยากโดดก็โดดมันก็แค่นั้นละ
อ๋อเหรอ ฮะ
เฮ้ยนั่นมันอะไรอ่ะ
อะไรเหรอก็เด็กซิ่งกันสิฉันฉันว่าท่าทางไม่ค่อยจะดีเลยนะ
เฮ้ย นั่นอะไรนะควันที่พุ่งมาทางตะวันออกนั่นน่ะ
โหเจ้าโง่เอ้ยพนันป่าต้องเส้นตัวโดยปกติยังไงเล่าสงสารชุดทดลองอะไรเล่นอีกกับมันเนี่ย
ฮะ เจ้าพวกนั้นเอาอีกแล้วแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเถอะ พวกแกอีกแล้วเหรอบอกกี่ครั้งกี่หนแล้วว่าเด็กมัธยมอ่ะห้ามขี่มอเตอร์ไซค์ซิ่งนะเข้าใจไหม
แน่ยิ่งว่าเล่น speed ซะด้วยแฮะคราวนี้ไม่จับไม่ได้แล้ว
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังด้วยข้างหลัง
ข้างหลัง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 มีอะไรอ่ะ
เดี๋ยวอะไรอ่ะเอ้
เฮ้ยเฮ้ยอะไรนะเฮ้ยอะไร
ย
โอ้โอ้ โอ้ว่าอาราเล่ฉันซื้อเสื้อผ้ามาให้แล้วจ้า เออฮะ อาราเล่ฉันซื้อเสื้อมาแล้ว เออ
มาแล้วเหรอคะ
อืม วิอาราเล่ ทำไมชุดถึงได้ขาดวิ่นอย่างนั้นล่ะฮะทำไมเหรอ
หนูไปเดินเล่นมาค่ะ
อ๋ออ๋องั้นเหรอไปเดินเล่นมาเหรอจ๊ะ
ไอ้ยหยอดีจ้ะ
เออเออ